One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งครับผมวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องง่ายๆสบายๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Smart Watch หรือนาฬิกาสุขภาพหรือนาฬิกาอัจฉริยะนาฬิกาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละครับที่เกี่ยวกับ เป็นนาฬิกาสมัยใหม่นะครับก็ใส่แล้วก็บางคนก็บอกว่าใส่เฉยๆก็สุขภาพดีนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสุขภาพดีจริงหรือเปล่านะครับ คือเทรนด์สมัยนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็อารมณ์ว่าไม่มีมันก็แหมไม่ได้หรือเปล่านะครับ โอเคก็ด้วยนาฬิกาที่มันแบบ advance มากนะครับมันก็จะมีแอปพลิเคชันอะไรมากมายเลยคราวนี้มาดูว่าเอ้ยมันจำเป็นกับเราหรือเปล่าแล้วก็นาฬิกา smart watch เนี่ย มัน สามารถใช้ทางด้านการแพทย์ได้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คือข้อควรรู้ก่อนเลยว่า1คือ ความสามารถของมันนะครับอันแรกนี่คือมันวัดชีพจรได้อันนี้สำหรับผมเนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าจริงๆตัวผมเนี่ยเคยมีภาวะแบบ หัวใจเต้นแบบใจสั่นบ้างหัวใจไม่ผิดปกติบ้างหรือว่าแบบหัวใจเต้นเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้นาฬิกาเนี่ยแหละครับจับดูว่า หัวใจผมมันเป็นยังไงซึ่งมันก็เอ้ยมันก็ได้ผลดี ดูแล้วก็แบบมีเหตุมีผลแต่จริงๆแล้วครับถามว่ามันเขาเรียกว่ามี accuracy หรือความเที่ยงตรงมากไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีอยู่2แบบครับคือถ้าเป็นแบบสายคาดหน้าอกเนี่ยก็คือแบบแม่นยำสุดๆครับ แต่ถ้าเป็นแบบนาฬิกาเนี่ย นะครับ smart watch นะครับ ความแม่นยำก็จะลดลงมานะครับจะลดลงมาแต่ถามว่าในปัจจุบันก็มีการพัฒนาซึ่งค่อนข้างผมว่าก็ 8-90% เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว ไม่ได้แย่นะครับซึ่งก็การจะใช้สายคาดอกเนี่ยมันก็น่ารำคาญนะครับก็คงไม่ได้ใช้นะครับยกเว้นว่านักกีฬาที่แบบต้องการจะวัดจริงๆนะครับ คราวนี้ก็ ก่อนที่จะมี Smart Watch อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คือควรจะต้องมีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับท่านที่ดูอันนี้อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าก็คงมีทุกคนนะครับเพราะว่ามันจะต้องเอามาเชื่อมต่อกันแล้วเราก็สามารถที่จะดูประวัติต่างๆซึ่งการดูประวัติต่างๆเนี่ยมันจะเจ๋งมากเลยก็คือว่าเราสามารถย้อนไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราออกกำลังกายได้ดีเพียงพอหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยเราคิดว่าเราออกได้เพียงพอส่วนใหญ่เนี่ยครับ89 เซนจะเป็น 80-90% เนี่ยจะเป็นแค่ประมาณว่าเราน่าจะพอแล้วแต่สุดท้ายคือพอไปดูสถิติจริงๆแล้วอ่ะมันน้อยมากๆเลยแต่พอมี Smart Watch กับ เครื่องของสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยเฮ้ยเรากลับไปดูได้เป็นปีเลยซึ่งการมีสถิติแบบนี้ก็จะทำให้เรามีวินัยในการที่ออกกำลังกายบ้างในการที่ดูแลตัวเองบ้างดูว่าเฮ้ยร่างกายเราเป็นยังไงบ้างแบบนี้ครับสุขภาพเราสุดยอดแทบจะไม่ต้องพบหมออีกเลยสบายมากนะครับ ก็ อันที่3ครับแต่ละรุ่นก็มีราคาแตกต่างกันนะครับตั้งแต่หลักร้อยนะครับเท่าที่ผมเห็นนะฮะจนถึงหลักแสนนะครับหลักล้านนี่ยังไม่เคยเห็นนะครับเคยเห็นแค่หลักแสนแต่ถามว่า ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ราคาครับมันอยู่ที่ใส่แล้วคุณออกไปออกกำลังกายหรือเปล่านั่นคือประเด็นสำคัญครับ ต่อมาครับอยากให้ดูอีกอันก็คือที่ผมใช้มาเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า บางรุ่นที่ใช้อ่ะโดยส่วนตัวก็คือว่าชอบที่มันใช้แบตได้นานๆอ่ะ ถ้าแบบแบตแป๊บเดียวอ่ะใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมานั่งชาร์จแบตทุกวันอย่างเงี้ยแล้วก็หรือ เขาเรียกว่า ใส่แค่ได้แค่ตอนกลางวันกลางคืนใส่ไม่ได้แล้วต้องไปชาร์จแบตอย่างนี้มันก็จะดูทั้งหมดไม่ได้เพราะว่า smart watch เนี่ยมีความสามารถเยอะเลยเช่น ดูการนอนหลับของเราก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ใส่ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ทิ้งประโยชน์อันมีค่าของมันไปใช่ไหมครับ เพราะนั้นแบตเนี่ยโดยส่วนตัวอยากให้อยู่ได้อย่างน้อยก็สักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ต้องชาร์จนี่คือจะ perfect เลยนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายก็เรื่องการรับประกันนะครับอันนี้ไม่ได้มาขายของนะฮะหมายถึงว่าซื้อของเนี่ยถ้ามีประกันมันก็สบายใจกว่าเนาะถ้าไม่มีประกันนี่ก็โอ้ยลำบากนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะไปซื้อ smart watch กันนะครับสำหรับสุขภาพเนี่ยเราต้องมาดูว่าเราเลือกใช้งานอย่างไรนะครับ goal ของเราคืออะไรเช่นแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ จะเป็นแค่เดินปกติหรือว่าจะเป็นวิ่งเป็นนักกีฬานะครับแล้วก็การวัดสิ่งต่างๆภายในชีวิตประจำวันนะครับเช่นต้องการวัดการนอนหรือเปล่าวัดแคลอรี่หรือเปล่าจับชีพจรหรือเปล่านะครับถ้าต้องการสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมเนี่ยผมว่าก็ควรที่จะต้องใช้รุ่นดีขึ้นมาหน่อยลงทุนนิดนึงนะครับสุขภาพเรามีค่ามากๆเลยผมบอกเลยว่าการซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งในหลักพันแล้วกันผมว่ามันคุ้มค่ากับชีวิตของท่านมากๆเลยนะครับ 3,000 4,000 5,000 เนี่ย ใช้ได้ดีมากๆแล้วนะครับผมก็ใช้เนี่ยครับเอาของเก่ามาใช้ของคุณพ่อนะครับคุณพ่อไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอามาใช้นะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ ก็การนอนเนี่ยสำคัญมากเลยผมใช้นาฬิกาในใส่นอนเนี่ยจับการนอนของผมเนี่ยมันทำให้ผมปรับการนอนได้ดีแล้วเมื่อไหร่เรานอนได้ดีเนี่ยชีวิตเราก็จะ มีความสุขแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นครับสำหรับเรื่องของ Smart Watch เนี่ยก็ง่ายๆประมาณนี้ครับไม่ซีเรียสอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และ นี่คือวิดีโอที่น่าสนใจครับวิดีโอที่จะทำให้ชีวิตของท่าน มีอายุยืนยาวและมีความสุขครับสวัสดีครับ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고.